สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่ค่ะ อากาศยามตอนเย็นนะคะ เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็ทีมงานช่างเทิดก็นี่ค่ะ ก่ออิฐด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแต่เททับหลังค่ะ นี่ค่ะ มาตรฐานแข็งแรงค่ะ ไม่ต้องกลัวพังนะคะ มาตรฐานค่ะ ค่ะ บรรยากาศยามตอนแลง อันนี้ก็ช่างก็เข้าแบบด้านข้างนะคะ ด้านข้างรั้วด้านข้างบ้าน เสร็จแล้วนะคะ เข้าแบบเสร็จแล้ว ก็สมปูนกำลังจะเทคานด้านบนนะคะ เททับหลังด้านบนค่ะ วันนี้ก็ลุยเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ งาน ก็อัปเดตหน้างานเนาะค่ะ ให้ดูก่อนกลับบ้านให้รับชมกันนะคะ ว่างานของทีมงานช่างเทิด ถึงไหนแล้วนะคะ เป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ดูหน้างานของทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ไล่เทคานเนาะค่ะ ไล่เทคาน เพราะว่าเข้าแบบเสร็จแล้วประมาณถึง หนึ่งสองสาม เจ็ดช่องนะคะ เจ็ดช่อง พรุ่งนี้ก็ลุยเทคานบนไป ด้านหน้านู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะค่ะ ว่างานช่างออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ มาตรฐานแข็งแรงเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เข้าแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า อุดรูรั่วเรียบร้อย อันนี้ไล่เทเทคาน มองนี้แล้วก็มืออื่นลุยตรงตรงนั้นบ่ บ่สร้าง เทคานตรงนี้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ทำอะไร
นี่ก็เทเอ็นตัวนี้
อ๋อ
เทเอ็นตัวนี้ก็ไปเอ็ดด้านหน้าให้สุด
บ่ อืม
วางเทคาน
บ่
ตัวนั้น
อ่า นี่ค่ะ ช่างเทิดว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะลุยเท เทเอ็นเนาะค่ะ ช่างเทิดว่าเทเอ็น เทเอ็นก็คือเทคาน คานทับหลังเนาะค่ะเนาะ ด้านบนนี้ นี่ค่ะ จะลุย จะลุยตรงนี้ก่อน พรุ่งนี้ แล้วก็จะไปเทคานทับหลัง ตรงที่ด้านหน้าที่ไปหากระท่อมน้อยบ้านของพี่รอมเนาะค่ะ ก็
อาจสิได้ทราบเป็นความเรีย
ค่ะ
ต้องมันสิได้ทราบเอาเอง
ด้านนี้ดิ ทาบด้านเดียวแม่นบ่
อืม
อ่า โอเค
ทราบแต่ผมเจอ
โอเค
อาจจะได้ทราบมืออื่น ทราบพร้อมทราบ สองคน
นะคะ บรรยากาศการทำงานเนาะค่ะ ฟ้ามืดมาแล้ว ฟ้ามืดแต่ว่าเอามากเลย เอาฟ้าเอาฝน
ปัดไปส้นนะเดี๋ยว ปัดไปส้นทางนี้จริง
นี่ค่ะ ก็เริ่มเทแล้วเนาะค่ะ
ตอนละซาวเป็นเอาไว้อีก
ค่ะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆ ทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดังปรารถนา ครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
เอามาไว้